สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านวันนี้เรามาอยู่ใน Game Fisch นั่นเองว้าว ซึ่งในคลิปนี้ครับผมจะมารีวิวเป็น เจ้า rod ใหม่ครับ Rod of the depth นี่ครับ เป็น rod ที่ผมมี ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ซึ่ง ผมได้ enchant ได้ enchant Abyssal มา วันนี้ผมจะมาตกปลาโชว์ในพื้นที่ใหม่นะครับ ว่า Rod of the depth มันจะดีแค่ไหน นี่ครับทุกคน ว้าว โอ้ย จอสั่น หลังจากที่เราผ่านประตูตรงนี้มาแล้ว เราก็จะมาเจอกับ เจ้าแผ่นหินที่มันสามารถร่วงลงไปได้นะครับ โอเค ผมมาถึงแล้วครับ The Depth ว้าว ยอด เดี๋ยวใช้จานล่อนล่อนลงไปเลยทุกคน Let's go หลังจากที่เรามาถึงนะครับ เราก็จะใช้เป็น เบ็ด seaweed เป็น สาหร่ายทะเล มันจะได้ตกง่ายๆ นี่ ตัวแรกได้เลยครับทุกคน สุดยอด สงสัยเป็นตัวใหม่ด้วย ไม่ใช่ มันเป็น mutate shark เป็นตัวที่ผมเคยมีแล้วแต่มันเป็นระดับตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึง ห้าร้อยสามสิบเก้ากิโล เฮ้ย ตกได้ตัวแล้ว ตกง่ายเกิน เดี๋ยววันนี้ผมจะ มาหาเป็นตัว อีเวนต์ตัวใหม่ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะ พยายามหาให้กัน เอ้ย ได้แล้ว ตัวอะไรเนี่ย ตัวเดิมใช่ไหมเนี่ย ลบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมเลย เออผมลืมรีวิวเบ็ดเลยทุกคน นี่ครับเบ็ด โคตรเฟี้ยว เฮ้ย ได้แล้ว ตัวใหม่ คน ลบสิบห้าเปอร์เซ็นต์ progress speed ตัวใหม่ จึ๊บ นี่ไง อะไรเนี่ย เบเกอร์เรียวแคท นี่ เรียบร้อย ทำการตกต่อเลยละกัน เอ้ย ตัวอะไรเนี่ย นี่ Ancient Eel โคตรเฟี้ยว เฮ้ย ตัวใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ตัวดำด้วย เฮ้ย ตัวใหม่ ตัวใหม่ งบสี่สิบเนี่ย ทำไมมันเยอะจังเลย เกมมันปรับใหม่แล้ว ผมไปไม่เป็นเลยทุกคน เกมมันจากตอนแรกตกง่ายๆ นี่ปลานี้ นูกเอ็กโพ อาราเทอราปินไอแลนด์ เอ้ย แล้วมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวมันไปอยู่เทอราปินไม่ใช่เหรอ ทำไม ทำไมผมตกในนี้ได้นุก What the fuck แปลกๆอะ อ้าว ตัวอะไรเกิด ใน The Depth เรียบร้อยนิว ผมคิดว่า คืนนี้ออกไปหาเป็น พวก treasure ดีกว่า ผมขี้เกียจอยู่ต่อละ นี่เรามากดขายกันเถอะ ว่าจะได้กันเท่าไหร่ Sell all in my inventory ปึ๊บ อ่า สอง limited fish โอเค ขายไป อีกสี่หมื่น ซื้อมาสัก ห้าอัน โอเค เฮ้ย มีคนใช้ Aurora Totem สุดยอดพี่ นี่ครับก็จะเป็น ที่สำหรับ ทำ Treasure Map ให้มันสมบูรณ์แบบ เราก็จะมีเบ็ด Coral ที่มันติดอยู่ชื่อสคาวีนะครับ ซึ่งผมซื้อมาแล้ว เราทำการ fix map เลยละกัน นี่อันแรก แล้วก็ อันที่สอง ผมหวังว่าผมจะสามารถ ซื้อเป็น เจ้า Aurora Totem ได้ ถ้าไปเปิด กล่องสมบัติแล้วมันได้ Aurora Totem จะเป็นอะไรที่ดีมาก อ่าฮะ นี่ไงผมเห็นแล้วสมบัติใต้น้ำ Let's go อะไรเนี่ย Falling Road Your number คลิก อ่าฮะ อ่าฮะ คลิก อ่าฮะ เออ แค่เนี้ยนะ โอ้ อะไรอ่ะ ตอนที่ปลาเกิดนะนี่ อยู่หน้าผมเลยทุกคน Ancient Depth วันนี้ผมก็ดวงดีเหมือนกันนะเนี่ย วิ่งมาเจออยู่ด้านหน้าเลย แต่ตกได้ไหมก่อนทุกคน โอ้มันสว่างเกิน ผมมองไม่เห็นว่ามันตกถึงไหมอะ แต่ช่างมันเถอะทุกคน ตกต่อได้ อืม เป็นปลาที่ ดีมาก โอ้ยไม่ ปลานี่ดื้อเกิน ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะนานไหม ผมคิดว่าน่าจะนานแหละ มันน่าตกยากขึ้นเยอะอะ คืออย่างน้อยขอตกได้สักตัวหนึ่งก็ยังดีอะ น่าจะตกยาก อืม เกลือ ผมอยากรู้ด้วยว่าปลา exotic มัน เป็นยังไง ผมไม่เคยตกได้ตัว exotic เพราะว่าเพิ่งมาตก โอ้โห เพิ่งมาตกครั้งนี้มันครั้งแรก รอไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันอาจจะได้เอง ตัวระดับ exotic เนี่ย มาอีเวนต์ตอนนั้นตกง่ายมากทุกคน ตอนนี้คือสภาพ อะไรก็ไม่รู้ จะไหวไหมก่อน โอ้ โอ้ย เกลือเกิน อยากรู้ว่าปลา exotic มันสีเป็นยังไงอ่ะ อยากรู้แค่นี้เลย มันจะยังไงก็ได้ ขอแค่ได้ exotic แล้วก็ เบ็ดเลยนี่ไงทุกคน ผมบอกแล้วเจอเลยทุกคนเนี่ย เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม เป็นแบบแฝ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 อะไรสักอย่างอ่ะ สุดยอด อือหือ ตกมันจัด เป็นการตกที่สุดยอดมาก ผม มัน มัน มันตกยากกว่าอัปเดตที่แล้วอีกอะ อัปเดตที่แล้วตกแป๊บเดียวก็ได้ว่าอันนี้ตกยากเกิน เสียงก็แบบเสียงมันดีด้วย นี่ทุกคน Ancient Depth Serpent โอ้โห สุดยอด มันเป็นออโรราด้วยไงทุกคน มันเลยตกง่ายหน่อย นี่ อยู่นานด้วยบ่อนี้ ผมก็ตกยาวๆเลยละกัน มัน อัปเดตก่อนก่อนอ่ะ มันอยู่ประมาณ สองสามนาทีไปอ่ะ แต่มันตกได้แบบเรื่อยๆอ่ะ อันนี้คือตกยากมาก อย่างน้อยผมขอสักสองตัวก็ยังดี โอ้ไม่ ตกไม่ติด มันยังบั๊กอยู่เลย ตกได้เป็นปลาหมึกนะ อืม ตกตก จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อืม ได้ Enchant Relic สุดยอด จะเป็น Enchant Relic แบบ Abyssal ไหม เรามาดูกัน อยากได้ Enchant Relic แบบ Abyssal มากเลย เผื่อเก็บไว้ใช้ อันนี้อะไรเนี่ย งบสามสิบ ถ้าเป็นฉลามหัว หัวโผล่ ชึบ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  อ่า ใกล้ตกได้ละ นิดเดียว บิ๊ก Ancient Eel ผมไม่ได้อะทุกคน <laughs> มัน ที่ตกได้เมื่อกี้ไม่ใช่ดวงแต่พลังแห่งออโรราทั้งนั้นทุกคน มาไปแล้ว ไม่ตกได้แค่ตัวเดียวทุกคน ที่ถือว่าเป็นการสรุปผล result แล้วกันนะ ก่อนจบท้ายคลิปผมผมไปขายดูก่อนว่ามันเท่าไหร่ ผมก็อยากรู้เหมือนกันตัวใหม่มันเท่าไหร่ ถึงแม้จะเคยตกได้เถอะ แต่มันเป็นตัว exotic อยากรู้มากเลย ลองดูซิ ไหน เอ่อ นี่ ดิฟ นี่ตัวนี้เลยทุกคน ดิฟ นี่นี่นี่มาแล้ว มาแล้วครับพี่ ในแชทมันเป็นสีอะไรอ่ะ เอ่อ โอ้ไม่ มันไปเร็วเกินไป ลองขายสิ หกพัน ผมว่ามันไม่คุ้มเลยว่ะ ทุกคน มันไม่คุ้ม แต่ก็ได้อยู่แหละ นี่ ขายอันนี้ทั้งหมดตัว หมดตัววะทุกคน นี่ยังมี Big Ancient Relic อยู่ ขายปุ๊บ อุ้ย เยอะ เยอะมาก อันนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ด้วย โอเค ทุกคน วันนี้ผมก็ได้เป็นตัว Ancient Depth Serpent ไปนะ ซึ่งมันขายได้ในราคา หกพัน หน่อยๆ อาจจะบางครั้งอาจจะไปถึงประมาณ แปดพัน เลยก็ได้นะทุกคน โอเคครับสำหรับ part นี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ